คุยแป๊บเรื่องบอล EP นี้นะครับจะไปเกาะติดความเคลื่อนไหวของสโมสรลำพูนวอริเออร์นะครับเกี่ยวกับการคว้านักเตะใหม่รวมไปถึงเดอะรับบิทบีจีปทุมยูไนเต็ดก็ได้ตัวกองหลังคนใหม่เพื่อเตรียมลุยศึก ACL แล้วก็ฤดูกาลหน้าแล้วนะครับสุดท้ายเรามาติดตามการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับทาย11ตัวจริงของมาโน่ โพลกิ้งก่อนที่จะลงสนามเจอกับเสือเหลืองมาเลเซียในวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ครับทั้งหมดอยู่ในคุยแป๊บเรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับหลังจากที่บอสตาลประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์นะครับได้มีการโพสต์ข้อความครับว่าให้ความสนใจกับกอนซาโล อิกัวอินครับอดีตกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งถือว่าเป็นเรื่องฮือฮานะครับในแวดวงฟุตบอลไทยล่าสุดนะครับก็ได้รับข้อมูลมานะครับจากแหล่งข่าวที่หนึ่งที่พอจะเชื่อถือได้มากๆเลยนะครับเกี่ยวกับการคว้านักเตะใหม่ซึ่งบอสตาลพงศิริฐานราชวงศ์ศึกเนี่ยทางสโมสรได้โพสต์ไว้เนี่ยเกี่ยวกับกอนซาโล อิกัวอินเนี่ยมันเป็นโอกาสที่จะคว้าตัวมาได้ยากนะครับเพราะว่ารายละเอียดต่างๆของกอนซาโล อิกัวอินเนี่ยค่อนข้างมีความลำบากในการเจรจาครับทำให้ดีลนี้โอกาสที่จะเกิดขึ้นน้อยมากนะครับอย่างไรก็ตามครับผมก็ได้มีการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่านักเตะคนใหม่ของลำพูนวอริเออร์มีโอกาสจะเป็นนักเตะคนไหนนะครับซึ่งข้อมูลที่รับเนี่ยก็ถือว่าน่าฮือฮามากนะครับเพราะว่าแหล่งข่าวคนนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีการบอกผมว่านักเตะที่เตรียมเจรจาอยู่เนี่ยเป็นนักเตะที่เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกแล้วก็คว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรด้วยนะครับซึ่งเมื่อไล่เลียงจากไทม์ไลน์นะครับในช่วงเวลาเกือบ10 ปีที่ผ่านมานักเตะที่อยู่ในข่ายมากที่สุดผมคิดว่าเหลือแค่ 2 คนนะครับคนแรกเนี่ยเป็นเชส ฟาเบกาสครับอดีตกองกลางทีมชาติสเปนของบาร์เซโลนาอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีนะครับฟาเบกาสเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับกับสโมสรเชลซีเร็วๆนี้นะครับเมื่อปี 2017 นะครับนอกจากนี้ก็เคยได้ทั้งแชมป์ยูโร 2012 แล้วก็ฟุตบอลโลกปี 2010 อีกด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาเล่นอยู่โมนาโกแล้วก็สัญญาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยที่ผมคิดว่าเอาไว้นะครับก็คือเปโดโรดริเกสครับเปโดโรดริเกสก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่คว้าแชมป์มามากมายนะครับแล้วก็เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเชลซีด้วยในปีเดียวกันกับฟาเบกาสนะครับแล้วก็ที่สำคัญทางเปโดเนี่ยตอนนี้ที่เล่นกับอยู่กับลาซิโอนะครับสัญญาก็กำลังจะหมดเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทำให้ผมคิดว่านักเตะที่ทางลำพูนวอริเออร์เล็งไว้ก็คือ 2 คนนี้ครับก็คือเชสฟาเบกาสแล้วก็เปโดโรดริเกสนะครับซึ่งคอนเซปต์หรือแนวทางตามสเปคที่แหล่งข่าวของผมบอกเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงกับ 2 คนนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ผมนำเสนอวันนี้เป็นเรื่องที่คาดการณ์แล้วก็เป็นเรื่องที่กำลังจะมีการเจรจาพูดคุยกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ต้องมารอดูนะครับว่านักเตะเองสนใจที่จะมาเล่นในเมืองไทยหรือเปล่านะครับแล้วก็การเรียกค่าเหนื่อยจะแพงขนาดไหนลำพูนวอริเออร์จะจ่ายได้หรือเปล่านะครับถ้าทำได้ผมว่าโอกาสที่จะเห็นแข้งซูเปอร์สตาร์นะครับหลายคนมาค้าแข้งกับลำพูนวอริเออร์มีสูงนะครับแต่ผมคาดเดาว่าเป็น 2 คนนี้นะครับตามสเปคที่ผมได้รับข้อมูลมาซึ่งแฟนรายการท่านใดนะครับมีนักเตะที่อยู่ในข่ายเหล่านี้นะครับที่ไม่ใช่ฟาเบกาสและก็เปโด และน่าจะเป็นนักเตะที่ตรงสเปคที่ผมกล่าวมานั้นจะเป็นใครบ้างก็ลองส่งข้อมูลมาเพิ่มเติมดูนะครับเผื่ออาจจะตกหล่นไปบ้างในการหาข้อมูลของตัวผมเองนะครับแต่ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าเชสฟาบิกาสกับเปโดโรเกสจะเป็นคนที่ใช่สำหรับลำพูนวอริเออร์แล้วก็เป็นนักเตะที่ลำพูนวอริเออร์ตามหาหรือเปล่านะครับก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับนี่ก็เป็นตลาดซื้อขายของทีมน้องใหม่นะครับส่วนทางอีกหนึ่งสโมสรนะครับนั่นคือ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับล่าสุดเขาก็เตรียมคว้ากองหลังคนใหม่มาร่วมทีมนะครับนั่นก็คืออดิศักดิ์ซอสูงเนินครับอดิศักดิ์ซอสูงเนินเนี่ยเป็นนักเตะนะครับจากไทยลีก3นะครับนั่นก็คือยโสธร FC นะครับมีความสูง 184 เซนติเมตรเคยย้ายนะครับไปเล่นให้กับทางสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับจนพาทีมเลื่อนชั้นจากไทยลีก 3 ขึ้นมาเล่นไทยลีก 2 ในปีที่ผ่านมาแล้วก็เล่นในศึกบอลลิโวไทยลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ฤดูกาลนี้แล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยนะครับพาทีมขอนแก่นยูไนเต็ดรอดตกชั้นอย่างสุดยอดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะเท้าซ้ายที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็การที่เจ้าตัวหมดสัญญากับทางขอนแก่นยูไนเต็ดแล้วก็ไม่ได้ขยายสัญญาไปทำให้เจ้าตัวเลือกมาอยู่กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดซึ่งทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจอดิศักดิ์มานานพอสมควรแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงปีถึง2ปีที่แล้วก็รอจนทางอดิศักดิ์หมดสัญญานะครับทาง BG จึงเริ่มไปคุยแล้วทางอดิศักดิ์เองก็แสดงเจตนารมณ์นะครับว่าต้องการที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ยกระดับตัวเองแล้วก็ไปเล่นให้สโมสรที่ใหญ่กว่านะครับทำให้เลือกย้ายไปเล่นให้กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนั่นเองนะครับส่วนเรื่องราวของซีเกมนะครับก็จะลงฟาดแข่งกันวันที่ 7 พฤษภาคมนี้นะครับเราจะมาทายนะครับ 11 ตัวจริงของมาโน่โพกิ้งกันนะครับโดยมาโน่โพกิ้งเนี่ยผมยังเชื่อว่าเขาจะเล่นในระบบ 4-2-3-1 นะครับเป็นระบบเก่งของตัวเขาซึ่งผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นใครไม่ได้นะครับนั่นก็คือกวินธรรมสัจจานันท์นะครับซึ่งเป็นนักเตะในโควต้าอายุเกินส่วนแบ็คขวาครับผมก็ยังเชื่อว่าเป็นนาคินวิเศษชาตินะครับแบ็คขวาจาก บีจี ปทุมยูไนเต็ดซึ่งเพิ่งเดินทางไปร่วมทีมเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฝั่งซ้ายจตุรพัฒน์สัตธรรมรออยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นแบ็คซ้ายอาชีพเพียงตำแหน่งเดียวส่วนกองหลังนะครับแม้ว่ามีโอกาสที่จะเห็นมาโน่โพกิ้งนะครับขยับเอาทางวิเทพป้อมพันธ์ไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟแต่ผมยังอ่านใจมาโน่ว่าเขาน่าจะใช้เซนเตอร์ฮาฟอาชีพนะครับนั่นก็คือโจทานเข็มดีนะครับจับคู่กับทางอนุศักดิ์ใจเพชรส่วนวิเทพป้อมพันธ์เนี่ยผมว่าเขาอาจจะถอยลงเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่เคยเล่นอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดก่อนนะครับเป็นตัวโฮบอลส่วนคนที่เล่นกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นวิลเลียมไวเดเชอร์แล้วก็ทางวชิตกฤษศรีบำเพ็ญซึ่งทั้งคู่ก็ทำผลงานได้ดีอยู่แล้วนะครับซึ่ง3แนวรุกนะครับผมก็ยังเชื่อว่าพื้นที่ที่น่าจับตามองแล้วก็พื้นที่ที่น่าจะถูกยึดไว้แล้วนั่นก็คือตำแหน่งของเอกฤทธิ์ปัญญาใน ริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับส่วนกองหน้าเนี่ยผมยังเชื่อว่าเป็นทางธีรศักดิ์เผยพิมายที่สามารถถ่างไปเล่นเป็นปีกขวาได้แล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นทางกรวิทย์ทสานะครับซึ่งนักเตะทั้ง3คนในแนวรุกก็สามารถสลับปรับเปลี่ยนหมุนเวียนตำแหน่งกันได้ตลอดนะครับซึ่งน่าจะเป็นชุดนี้นะครับที่จะลงสนามเจอกับเสือเหลืองมาเลเซียซึ่งแนวทางการเล่นของมาโน่เนี่ยอย่างที่ทราบอยู่แล้วนะครับว่าพวกเขาต้องเน้นเกมบุกแน่นอนนะครับก็ต้องมารอดูว่าเกมแรกกับเสือเหลืองมาเลเซียทีมชาติไทยจะคว้า3แต้มได้หรือเปล่านะครับแต่บอกได้เลยว่าไม่ง่ายอย่างแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุยแป๊บเรื่องบอลที่เราหยิบยกมาพูดคุยกันสั้นๆเบาๆในวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับ